ประกาศข่าวด่วน GGC กำลังทรานส์ฟอร์มธุรกิจใหญ่เพื่อเติบโตแข็งแกร่งในอนาคต นายกฤษดาประเสริฐสุโข กรรมการผู้จัดการของ GGC ยืนยันว่าบริษัทมีแผนงานที่หนักแน่นในการเติบโตและเพิ่มรายได้ใน 3 ปีต่อไปกับเป้าหมายรายได้ทะลุ 20,000 ล้าน แต่เหตุผลที่ผลักดันให้ GGC ต้องทรานส์ฟอร์มธุรกิจอย่างรวดเร็วมีอะไรบ้าง และวิธีการที่ GGC จะทำให้ธุรกิจเติบโตแข็งแกร่งอย่างยั่งยืนอย่างไร มาดูกันเลย ปี 2568 ปีแห่งความท้าทายและการเปลี่ยนแปลง ปี 2568 ไม่ใช่ปีที่ง่ายต่อ GGC กับธุรกิจทั่วไป การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์และมาตรการกีดกันทางการค้าที่ต่อเนื่องมากมายได้ส่งผลต่อการจัดการห่วงโซ่อุปทานของสินค้าและบริการ ซึ่งกดดันกับกลุ่มคู่ค้าต่างประเทศ ดังนั้น GGC ต้องหาวิธีการเพื่อรับมือกับความยากลำบากนี้ UDEA จุดเปลี่ยนและโอกาสใหม่ ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวต่อเนื่องทั่วโลกภูมิทัศน์ทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงและนโยบายความยั่งยืนของอเมริกาและยุโรปเช่น UDEA ทำให้ GGC ต้องเร่งหามาตรการเพื่อบริหารจัดการต้นทุนและใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์และมาตรการกีดกันทางการค้าไม่ใช่สิ่งเดียวเพียงอย่างเดียวที่กดดัน GGC ผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมและสุขภาพมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่สร้างโอกาสให้ GGC ทำธุรกิจอย่างยั่งยืน 3 กลยุทธ์หลักสำหรับการเติบโตแข็งแกร่ง GGC จึงได้ปรับและปรุงกลยุทธ์ของตนเพื่อบรรลุเป้าหมายระยะยาวที่สำคัญด้วย 3 กลยุทธ์หลักดังนี้ Portfolio Transformation การเปลี่ยนแปลงกลุ่มธุรกิจหลักจากพลังงานชีวภาพ Bio ไปสู่เคมีชีวภาพ Biochemical ซึ่งมีความต้องการและแนวโน้มเติบโตในอนาคตทำให้ GGC สามารถรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันและเติบโตอย่างยั่งยืนได้ การขยายกำลังการผลิตของธุรกิจเคมีชีวภาพ ภาพรวมธุรกิจเคมีชีวภาพยังมีแนวโน้มเติบโตในอนาคตด้วยการขยายกำลังการผลิตในกลุ่มผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์สำหรับของใช้ในบ้านและของใช้ส่วนตัว HPC ซึ่งให้อัตรากำไรขั้นต้นที่ค่อนข้างดีและ GGC ยังคงมีความได้เปรียบทั้งในการเป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวในประเทศ การเติบโตไปยังกลุ่มผลิตภัณฑ์ชนิดพิเศษด้วยกลยุทธ์การลงทุนแบบลดการถือครองทรัพย์สิน GGC เริ่มต้นพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม HVP เพื่อตอบสนองแนวโน้มเมกะเทรนด์ด้านสุขภาพและความยั่งยืนด้วยกลยุทธ์การลดการถือครองทรัพย์สิน Asset Light Strategy เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและสนับสนุนการเติบโตอย่างรวดเร็ว Market Focus Business Transformation MFBT สร้างกรอบใหม่สำหรับการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน GGC ได้นำแนวคิด MFBT มาใช้เป็นกรอบในการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน เพื่อรองรับการดำเนินงานด้านการตลาดและการขายที่มุ่งเน้นผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม HVP ที่ตอบสนองความต้องการของตลาดอย่างตรงจุดผ่านการศึกษาและวิเคราะห์ทางการตลาดเชิงลึก การต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เดิมและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ GGC ได้แบ่งการต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เดิมเป็น 4 แพลตฟอร์ม ดังนี้ อาหารและส่วนประกอบอาหาร Food Feed เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ส่วนบุคคล Cosmetic Personal Care โภชนเภสัช Pharmaceuticals เคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษ Industrial Applications GGC ตั้งเป้าหมาย EBITDA จากผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง HVP และผลิตภัณฑ์ใหม่ไม่น้อยกว่า 10-15% ในปี 2573 ซึ่งได้ศึกษาโอกาสพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง High Value Product และผลิตภัณฑ์เพื่อความยั่งยืน Sustainable Product เพื่อเพิ่มรายได้และกำไรให้กับบริษัทในอนาคต ในปีที่ผ่านมา GGC ได้มีการขยายผลิตภัณฑ์ Probio Pro Plus ในกลุ่มอาหารเสริมภายใต้แบรนด์ Nutrilist เพิ่มเติมในกลุ่มคลินิกและโรงพยาบาลและเริ่มศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม HVP ซึ่งมีการวางตลาดแล้วในปี 2568 จำนวน 2 ผลิตภัณฑ์ การดำเนินงานปัจจุบันและเป้าหมายในอนาคต ในปี 2568 ผลการดำเนินงานของ GGC จะดีขึ้นตามลำดับด้วยการเติบโตและการพลิกกลับมาทำกำไรในปี 2569 ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของบริษัท ในด้านงบการลงในช่วง 3-5 ปีหลังจากนี้ GGC ยังคงระมัดระวังในการลงทุนมูลค่าสูงๆ จะใช้เพียง 300-400 ล้านบาทต่อปี เพื่อใช้รองรับในการปรับปรุงสายการผลิตและเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะในสายการผลิตกลุ่ม Green Product GGC ยังเปิดกว้างโอกาสในการลงทุนในธุรกิจที่มีความเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลัก และสามารถต่อยอดธุรกิจที่มีได้ด้วยการลงทุนในกลุ่มคู่ค้าที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและส่วนแบ่งทางตลาดในต่างประเทศที่แข็งแรง ข้อคิดเห็นและคำถามสำหรับคุณ GGC ทรานส์ฟอร์มธุรกิจใหญ่เพื่อเติบโตแข็งแกร่งในอนาคตการเติบโตแบบยั่งยืนนี้จะมีผลต่อธุรกิจและตลาดอย่างไร คุณคิดว่าการเติบโตแบบนี้จะสามารถสร้างความสำเร็จให้กับ GGC ได้อย่างไร มีข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำใดๆ ที่คุณต้องการแจ้งให้กับ GGC ในการเติบโตในอนาคตหรือไม่ มาบอกเลย